ผลิตภัณฑ์ดีเด่น โดยกศน.อำเภอแม่สะเรียง สังกัดสำนักงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งสอดคล้องกับภารกิจเร่งด่วนที่จะต้องจับต้องได้ภายใน 6 เดือนของนายวรัตน์ พฤกษาทวีกุล เลขาธิการกศน.ข้อ 9 ส่งเสริมการมีส่วนร่วมทุกภาคีเครือข่าย และภาคเอกชน ในการฝึกอาชีพและส่งเสริมการตลาด เพื่อยกระดับผลิตภัณฑ์สินค้ากศน.ขยายช่องทางการจำหน่าย ผลิตภัณฑ์กระเป๋าผ้าด้นมือ เจ้าของผลิตภัณฑ์กลุ่มตัดเย็บสตรีบ้านทุ่งแพม ผู้ดูแลกศน.ตำบลแม่ยวม กศน.อำเภอแม่สะเรียง สำนักงานกศน.จังหวัดแม่ฮ่องสอน วิทยากรผู้สอน นางพิมพกาวงชมพู ครูกศน.ตำบล นางสาวเกษร นิธิชนะเจริญพร ซึ่งกลุ่มสตรีบ้านทุ่งแพมมีสมาชิกกลุ่มจำนวน 12 คน ผ้าด้นมือเป็นงานที่เย็บปักด้วยมือ สมัยก่อนจะมีการเย็บผ้านวมไว้ใช้เองในครัวเรือน ฝีมือในการเย็บจะไม่ค่อยประณีตและไม่ค่อยเรียบร้อย ปัจจุบันได้มีการพัฒนารูปแบบการเย็บปักลวดลาย สีสันเพื่อให้เข้ากับยุคสมัย ใช้เป็นผ้าคลุมเตียงและผ้าห่มได้ แต่ยังไม่ทิ้งภูมิปัญญาท้องถิ่นมีการเย็บปักด้วยมือ ลายเส้นและลวดลายมีลักษณะที่บ่งบอกถึงวัฒนธรรมของภูมิปัญญาท้องถิ่น จึงกลายเป็นผ้าด้นมือในรูปแบบใหม่ที่ไม่ใช่เพียงแค่การเนาผ้าห่มที่ใช้ในครัวเรือน โดยตัวผลิตภัณฑ์มีจุดเด่นที่สวยงาม กลมกลืนเป็นฝีมืองานแฮนด์เมด ซึ่งจะมีใบเดียวในโลก น่าใช้ ผ้าที่ใช้สามารถซักทำความสะอาดได้ การตัดเย็บและด้นมือใช้ความประณีตและใส่ใจ ความตั้งใจมีความละเอียดและสวยงาม ผลิตภัณฑ์มีความคงทน การใช้งานตามสภาพจริง ประโยชน์ของผลิตภัณฑ์ กระเป๋าผ้าด้นมือทำจากผ้าใช้ใส่สิ่งของต่างๆได้ ขนาดกระทัดรัด พกพาสะดวกร่วมสมัย ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 39 บาท ถึง 1,200 บาท ขึ้นอยู่กับขนาดของผลิตภัณฑ์ กศน.อำเภอแม่สะเรียงได้ส่งเสริมเกี่ยวกับการขายออนไลน์ โดยให้เข้าร่วมกลุ่ม OOCC เพื่อโปรโมตตัวผลิตภัณฑ์ สินค้าทางการขายออนไลน์ให้กับผู้ที่สนใจ โดยให้เกิดรายได้กับสมาชิกกลุ่ม ไม่ต้องเดินขายหรือวางขายเหมือนกับอดีตที่ผ่านมา เพื่อให้เกิดความสะดวกสบายรวดเร็วยิ่งขึ้นอีกช่องทางหนึ่ง ได้รับการสนับสนุนจากกศน.ตำบลแม่ยวมในการจัดกิจกรรมกลุ่มเพื่อพัฒนาอาชีพ ช่องทางการติดต่อและจำหน่าย บ้านเลขที่ 210 หมู่ 3 ตำบลแม่ยวม อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน หรือ ไลน์ยายพิมพกา เฟซบุ๊กเพจ กลุ่มตัดเย็บสตรีบ้านทุ่งแพม โทร 091 856 339 ผลิตภัณฑ์ผ้าทอกะเหรี่ยง โดยกศน.ตำบลแม่ยวม จุดเริ่มต้นของการทำผลิตภัณฑ์ผ้าทอ บ้านแม่ปอ เป็นชุมชนชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหรี่ยง ตั้งอยู่ในชุมชนบนพื้นที่สูง ดำรงชีวิตด้วยการทำเกษตรกรรม มีการทอผ้าเป็นอาชีพเสริมสร้างรายได้ให้กับครอบครัว จุดเด่นของผลิตภัณฑ์ ผ้าทอกะเหรี่ยงเป็นงานหัตถกรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวกะเหรี่ยง ซึ่งยังคงใช้วิธีการทอที่เรียกว่าการทอแบบกี่เอว ที่เกิดจากภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ การย้อมสีด้ายทำให้งานที่ออกมาแต่ละชิ้นนั้น มีความประณีตสวยงามบ่งบอกถึงเสน่ห์ของผ้าทอกะเหรี่ยง ซึ่งกศน.ตำบลแม่ยวมได้ดำเนินการส่งเสริมอาชีพกลุ่มชั้นเรียนวิชาชีพ หลักสูตรการทอผ้าลวดลายตกแต่งจำนวน 30 ชั่วโมง โดยมีนางสาววีระสมาจิตโชติช่วงเป็นวิทยากร นอกจากนี้ กศน.ตำบลแม่ยวมได้ส่งเสริมเกี่ยวกับการค้าขายออนไลน์ ผลิตภัณฑ์ผ้าทอกะเหรี่ยงให้กับชุมชนบ้านแม่ปอ โดยการเข้าร่วมกลุ่มผลิตภัณฑ์ของกศน.อำเภอแม่สะเรียง OOCC เพื่อที่จะได้โปรโมตตัวผลิตภัณฑ์ สินค้าผ่านช่องทางการขายออนไลน์ให้กับลูกค้า และผู้ที่สนใจในหลาย ๆ กลุ่ม เพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชน เพิ่มช่องทางการจำหน่าย สร้างความสะดวกสบายและรวดเร็วอีกทางหนึ่ง ช่องทางการติดต่อจำหน่าย ที่อยู่เลขที่ 14/2 หมู่ที่ 7 ตำบลแม่ยวม อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน เฟซบุ๊ก ผ้าทอกะเหรี่ยงหล่อเลี้ยงชีวิต
กา